วันนี้น้องจูนจะทำอะไรคะ
ทำมาม่า
ทำมาม่า มาม่าอะไรเอ่ย
มาม่า ต้มยำ
มาม่าต้มยำ โอ้จูนกินได้เหรอคะ
กินได้
กินได้ ไหน จูนกินมาม่าไหนคะ
กินมาม่าหนึ่ง
กี่ห่อคะ
ฟอง
หนึ่งซอง อ๋อต้องทำยังไงมั่งคะ
ต้องทำ
อยู่กลาง
ต้องทำยังไงมั่งคะ
ต้องร้อน
ต้องร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่
ไหนทำยังไงไหนดูซิ
ทำเป็นร้อนตรงนี้
อ๋อ ไหน เนื้อขั้
แกะซองก่อนแกะซองก่อน
ว้าว
นตอนแรกทำไงคะ
น้ำร้อน
ตั้งน้ำร้อน
น้ำร้อน
ไหนน้ำอยู่ไหนคะ ไหนดูซิ
น้ำ อยู่นี่
อ้าว ไหนดูซิ ไหน ไหนดูซิคุณยายทำอะไร
คุณยายทำมาม่า
ไหน
อ่ะจูนแกะมาม่าก่อนลูกไปแกะมาม่าแกะเป็นไหมลูก
แกะมาม่าค่ะ
แต่ไม่ออก
มาเดี๋ยวยายทำให้ เปิดแก๊สก่อนค่ะ
อ่ะจูใส่น้ำเลย
เปิดแก๊สอ่ะ
น้องจูมาใส่น้ำเลย
เอาน้ำใส่กระทะเลย เอาน้ำใส่กระทะ
ใส่กระทะเบาๆนะคะ
ระวังกระทะร้อน พอค่ะพอ
เสร็จแล้ว ต้องทำมาม่า
เสร็จแล้วเราให้น้ำเดือดกันค่ะพูดดิเราให้น้ำเดือดกันค่ะ
หนูให้น้ำเดือดค่ะ
น้ำเอือด วันนี้น้องจูจะกินกี่ห่อคะ
เดี๋ยวบอก
หนึ่งห่อ
หนึ่งห่ออิ่มใช่ไหม
อย่าเพิ่งใส่นะให้น้ำเดือดก่อนค่ะ
ไหนน้องจูชอบกินอะไรคะ
กินมาม่า
ไหน อร่อยไหม
อร่อย
อย่าเพิ่งใส่ให้น้ำเดือด
อย่าพึ่งนะลูกแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
อุ้ยมีมาม่าเล็กน้อยด้วย ไหนดูซิน้ำเดือดยัง
น้ำเดือดแล้ว
ยังเลย ควันยังไม่พุ่งเลยลูก
ยังไม่
นี
ยังหรอก่
น้ำยังไม่ร้อนเลย รอแป๊บหนึ่ง ดูซิเดือดยัง อร่อยไหม
อะไร
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ดูซิคุณยายทำอะไร
เยี่ยมทำมาม่า
น้ำเดือดยัง
ดูซิน้ำเดือดยังจูน น้ำปุดปุดยัง
น้ำปุดยังปุดแล้วใส่ได้
ปุดยัง อ่ะ ค่อยๆใส่นะคะ โอเค
เสร็จได้แล้ว
อ่ะ เอานั้นด้วย โอเค อ่ะแล้วทำไงต่อ
แล้ว
ตะหลิวคนไหม
เดี๋ยวก่อน
ไหนตะหลิวอยู่ไหน
เดียว
อ่ะถูกต้อง
ตะหลิวคนค่ะ
คนเลยค่ะ
คนให้เส้นนิ่ม ใช่ไหมคะ ไหน
ดี
ไหนได้ไหมคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยระวังลูกกระเด็น
อุ๊ย
โอเคมายายช่วยค่ะ มายายช่วย
เสร็จแล้ว
ยังค่ะ อีกนิดนึงลูก ให้นิดนึงนะคะ
ฉันทำเอง
อ่ะฉันเองอ่ะให้นิดนึงค่ะเรามากระเด็นนะคะ
โอ้ยไม่อยู่นู่นไม่อยู่นี่
นะต่อไปทำไงต่อคะ เส้นสุกยัง
เสร็จแล้ว
ให้ยายจับก่อนนะคะ ดูดินี่ก่อนแป๊บนึงร้อนป่ะปวดร้อนเดี๋ยวก่อนนะ
ร้อนหรอ
ร้อนค่ะ
ร้อนเบา
โอ้โห โอ้โหขอบคุณค่ะ ยายจับก่อนนะเส้นนิดนึงโอ้อีกนิดนึง ยายจับมือให้
ฉันทำเอง
แต่ฉันทำเองค่ะ ระวังน้ำร้อนกระเด็นนะลูก ค่อยๆอ่ะมาได้แล้วแหละมาปิดแก๊ส
อ่ะ
ได้แล้ว
ค่ะอ่ะบอกปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สนะคะมา
ไปเสร็จแล้ว
เดี๋ยวตักเส้นให้นะ
แค่นี้กว่า
ตักเส้นดีกว่า
สุดยอดจังเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดจังเลยอ่ะมาเปิดค่ะ
ร้อนนะคะระวังระวังร้อน
ทีนี้
อ่ะเปิดฝาใส่ซอสหน่อยหยิบซอสมาลูก
นี่ซอส
ใส่ซอสหน่อยค่ะไม่ต้องเยอะนะลูกเดี๋ยวเค็ม
เบาๆลูกเบา
อ่ะเชาะ ออกไหม โอเคอีกหน่อย
ๆพอแล้ว
พอยังอ่ะแต่คนอ่ะปิดฝาอ่ะคนกันค่ะ คนให้เข้ากัน เร็วกันเข้ากันยังคะ มาทำนี้นี่ยายสอนให้ทำแบบนี้นะคะ
ทำแบบนี้หรอ
จ้า
ฉันทำเอง
อ่ะฉันทำเองคนอ่ะคน เดี๋ยวใส่หน่อยกันเดี๋ยวมันยังไม่เข้มข้น โอเค เสร็จแล้วเสร็จยังคะ
อันโด
อ่ะเสร็จแล้ว
จาโด
อ่ะจูอ่ะเร็วอ่ะบอกเลยอ่ะนี่ค่ะฝีมือจูนค่ะ บอกที่ฝีมือจูนค่ะ
มันคืออะไรคะมันคืออะไรจูน
มันคือมาม่า
มาม่า
เมื่อกี้กระจูนไหมคะ
รู้จักคุณ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไว้มาดูจูนทำอาหารอีกนะคะ โอเคไหม
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบ อ่ะพาติ้วไป
โด